ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นZATH Kung นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา Dragon Ball Legend นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย โอ้โห โหลดนานมาก อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย พอร์ตเดียว ดาวเขียวด้วย เอาละ จังหวะนี้บาดักมาไหม เดวิดย้อนเวลา บาดักไม่มา โกลเด้นพูนะครับ โกคูเป็นร่างธรรมดา จังหวะนี้ยังไง เวจิต้ามาช่วย โอ้โห แต่โกคูไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่า มาดูกันว่า <laughs> แอนิเมชันดีขนาดนี้ จะได้ตัวอะไรมา โอ้โห โอ้โห หยำฉา เอ้ย อันนี้คือ Extreme ขึ้นไป เราจะได้ sparking ติดตัว เฮ้ย ตัวที่2 วิส โอ้โห ไม่มี Legend Limited เลยฮะ โอ้โห แต่ละตัวสุดยอดมากครับ มาเลยสองสามรอบ ไปเลยรอบที่2 ตึง 1,000 เพชร loading โอ้โห โหลดนานอีกแล้ว เฮ้ย พอร์ตมาเยอะมีหวังอยู่ครับทุกคน อุ้ย แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่า จังหวะนี้ยังไง เฮ้ย อ้าว ซิลเวอร์พูล โอ้โห ไม่ต้องหวังมากแล้วมั้ง ผามพาม ซาบอน โอ้โห ฮีโร่ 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 โอ้โห ไม่ใช่ละ เฮ้ย อาถรรพ์แล้วทุกคน จากโก้ 3 ตัวติดเลย อะไรกันครับเนี่ย เออ จากโก้อีกแล้ว โอ้โห ไม่มี sparking เลย สุดเกิน เป็นการสุ่มที่ไม่มี sparking เลย เพิ่มดาวให้กับตัวฮีโร่กับ Extreme มากกว่าละ มา สุ่มฟรีครับ สุ่มฟรี รีดวงแล้วก็สุ่มฟรี อันนี้คือเสียงพากย์นะครับ พอดีผมลืมคิดไปว่า ควรอัดเสียงในเกมด้วยแต่เสียงในเกมมันมีเสียงในเกมอยู่ด้วยเลยไม่นี่เฮ้ย พอร์ต 7 ดวง ไม่ใช่ดาวเขียวที่กำลังระเบิด ก็คือดาวแดง โกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่าสู้กับฟรีเซอร์ จังหวะนี้ยังไง เลดพู เว้ย โอ้ พลังขึ้นเต่าชนะครับ ตูม ยังไงจังหวะนี้ อุ้ย ผู้เฒ่าเต่า เฮ้ย เซลจูเนียโกคู GT สปาร์กิ้ง เฮ้ย Legend Limited โอ้โห จีเลน จีเลน full power เกิน โอ้ แต่ละตัว ก็ถือว่าไม่เกลือนะ อย่างน้อยก็ได้ Legend Limited มาอีกตัว ได้ Legend Limited มาตัวหนึ่งก็โอเค โอ้ จีเลนผมเพิ่มมาดาวเดียวเอง สงสัยใช้ Z Power เยอะแน่เลย ต่อไปครับ สุ่ม 500 เพชร จังหวะนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน ช็อตที่ผมสุ่มได้ จีเลนจะตัดไปคลิปสั้นอีกทีนะครับ นี่ โอ้ พอร์ตเดียว อย่าหวังเลย <laughs> สุดยอดครับ พอร์ตเดียวเองอะ สิ้นหวังเลยเนี่ย พระซิลเวอร์พูล ปะทะกัน จังหวะนี้ อุ้ย เสมอ ออกมาเป็น ตึง นับปะ โกฮังคิด บางตัวผมอาจจะไม่รู้จักนะ มันอยู่ในภาคพิเศษหรือเดอะมูฟวี่อ่ะ โอ้โห เกลือเกิน โอเค ก็หมดแล้วการสุ่มกาชา ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย